ตอนนี้คุณ DaFuq?Boom ได้ลง Skibidi Toilet ตอนที่ ตอนที่ หกสิบเจ็ด part สองลงมาแล้วครับ มา มาเริ่มกันเลยว่าได้ข้อสรุปอะไรกันมานะครับ มา เฟแอนโผล่มาเฟแอนก็ได้หัวเราะ จากนั้น Cameraman เห็นก็เลยอาลี่ ปาดคอโชว์ให้รู้ว่าพี่น่ะแน่จริง Titan Speakerman ก็ได้ยิงปืนไฟ แฟนก็เลยเอาปืนที่ติดตรงหัวยิงเสร็จปุ๊บก็เอา Titan Cameraman เอาเลือดฟาดแต่ก็โดนลำโพงดีดไฟก็เลือดพลาดโอ้มันก็เอามีดแทงใส่ปืนปืนพังแฟนได้มีอาวุธใหม่ ก็คือ ได้มีอาวุธใหม่ฮะก็คือปืนน้ำกรดที่เหมือนว่าจะเป็นอยู่ข้างหลังโถส้วมของเขาฮะ ซึ่งเขาคล้ายๆกับ Skibidi อันนั้นฮะ Skibidi ปลาหมึกไม่ใช่ Skibidi Octopus ฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะนี่ Skibidi Octopus ฮะมันคล้ายๆกันนะ มาต่อจอ ก็ได้ยิงปืนน้ำกรดฝ่ายซึ่งเป็นทางแพ้ทำไมแทส Speakerman ปืนพังแทส Speakerman ก็เลยชาร์จแล้วก็ปล่อยเลเซอร์ ซึ่งทำให้เราได้รู้ว่า Titan Speakerman นั้นเนี่ยสามารถปล่อยเลเซอร์แกนแกนกลางได้ ทำให้เราเราเราได้รู้ว่าไม่ใช่ Titan Titan Cameraman คนเดียวที่ปล่อยแกนกลางได้ Titan Speakerman ก็ปล่อยแกนกลางได้ ก็หมายความว่า Titan ที วี Man ก็ปล่อยแกนกลางได้ฮะนี่ มันเรียกว่าเป็นเลเซอร์ทำให้ปืนน้ำกรดพังแต่มันก็มีเลเซอร์เวอร์ชันละอัปเกรดฮะสังเกตได้ดีนะเนี่ยเป็นละอัปเกรดเลย เดี๋ยวเป็นไงนะโอเคนี่ฮะเป็นละอัปเกรดนี่เลเซอร์เวอร์ชันละอัปเกรดฮะ ทำไมถึงว่าละอัปเกรดหรอคุณลองดูรอบๆปืนมันไม่มันมันมันไม่เหมือนเลเซอร์ของ G-Man นะฮะเนี่ยผมให้ดูนะเนี่ย มันมันมันไม่เหมือนเลเซอร์ของ G-Man ฮะมันเหมือนเป็นเลเซอร์เวอร์ชันละอัปเกรดแถมดูนะดูความโหดของมันยิงแทส Titan Speakerman พังเลยฮะ Titan Cameraman ก็พยายาม ทำพยายามพังแต่ก็โดนขึ้นไฟแอนและจะยิงน้ำกรดพี่คิโตะก็โผล่มาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะพี่คิโตะเขาโผล่มาทำไมไฟแอนก็ได้ปล่อยไฟแอนก็ได้ไฟแอนก็ได้ปล่อยคลื่นเสียงไฟให้พี่คิโตะหยุด ซึ่งผมไม่รู้นะคะว่าพี่คิโตะมาทำไมนะเพราะนี่คือการต่อสู้ของไททันเลยฮะ เป็นของตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแต่ไอตัวพี่คิโตะมา ขึ้นไปปุ๊บเสียหลักเสียหลักครับพุ่มโดนยิงปืนไฟปุ้มตุ่ม ล่วงไปฮะ ไททันแคมแมนก็ปาดหน้า G-Man ก็โผล่มาฮะซึ่งร่างกายของ G-Man เนี่ยมีการอัปเกรดไปอะไรกันไปมั่ง อย่างแรกคือมีเลเซอร์ เลเซอร์มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า สิบแล้วก็มีแว่นตาฮะ แล้วก็มีแกนกลางซึ่งไม่รู้ว่าแกนกลางน่าจะปล่อยเลเซอร์ได้มั้งฮะผมคาดเดานะเนี่ย G-Man อันนี้ G-Man ตัวจริงนะ ผมคาดเดานะว่าเป็น G-Man ตัวจริงนะฮะเนื่องจากสังเกตได้จากนี่ฮะนี่คุณดูรอบๆนะใช่เลยแถม jetpack เขาก็อันใหญ่ขึ้นฮะ G-Man ก็ได้โผล่ซึ่งแกนกลางของเขาเป็นแกนกลางของ Titan ที วี Man ฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะเนี่ย เหมือนเลย เหมือนเลยฮะเหมือนแกนกลางของ Titan ที วี Man แค่เป็นสีเหลืองฮะมาต่อ G-Man ก็ได้ยิงเลเซอร์ที่แรงมากๆทำให้ Speakerman Titan Cameraman เสียหลัก ไฟแอนก็ได้ดึงดึงเลนเลนของ Titan Cameraman ออกจากออกจากออกจากกล้องฮะ ซึ่งเลนเนี่ยเลนของ Titan Cameraman เนี่ยสามารถสามารถกันอันนั้นได้ฮะ กันอันนั้นได้กันแสงของ Titan ที วี Man ตอนนี้เขากันไม่ได้ฮะ ทำให้ ทำให้ไฟแอนก็ได้ปลดอาวุธและเป็นจอ Titan ที วี Man ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ของ Titan ที วี Man นะเป็น เป็นเหมือนเป็นกลไกฮะที่ไฟแอนสามารถผลิตได้อย่างแรก คือข้างหลังตรงเนี้ยมีกลไกอยู่ ทำให้เราคาดเดาได้ว่านี่คือไม่ใช่หัวของ Titan ที วี Man แน่นอน ถ้าเป็นจริงแล้วในตอนแล้วในตอนที่หกหกสิบตอนที่หกสิบหกเนี่ย Titan ที วี Man นั้นนั่นคือตัวจริงหรือเปล่านั่นแหละฮะอันนั้นตัวอันนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเขาน่าจะ หาทีวีจออันนึงมาเนี่ยแล้วก็ แล้วก็เอามาติดฮะนั่นแหละก็สร้างกลไกนิดๆหน่อยๆทำให้ได้อย่างนี้มาฮะ แล้วไฟแอนก็ได้ปล่อยคลื่นเสียงไฟ Large Cameraman ก็เลยใส่เลนส์กันแสงฮะทำให้เราได้รู้ว่า Large Cameraman นั้นมีเลนส์กันแสงอยู่ฮะนั่นแหละต่อมา Titan Cameraman เป็นไรก็ไม่รู้ฮะอยู่ดีก็ปาดคอตัวเอง ทำให้เราได้รู้ว่า Titan Cameraman นั้นโดนสะกดจิตโดนควบคุมให้แบบปาดคอตัวเองฮะ ซึ่งถ้า Titan ที วี Man ไม่มาเนี่ยก็ถือว่า Titan Cameraman จะตายเลยนะฮะนั่นแหละมาทั้งจอได้ข้อสรุปอะไรมั่งอย่างแรก G-Man มีการอัปเกรดแบบใหม่ แล้วอย่างที่สองคือไฟแอนนั้นมีหลายอาวุธเหลือเกินเนี่ย อาวุธเยอะมากๆฮะ เนี่ยอาวุธเยอะจริงๆนะนี่ผมขึ้นรูปให้ดูว่าไฟแอนมีกี่อาวุธหนึ่งกับสองที่เป็นอาวุธใหม่นั่นแหละฮะ โอ้ยแหมแล้วก็ G-Man ฮะที่มีเลเซอร์ ประมาณเยอะมากเลยประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสิบเลเซอร์ฮะคิดดูสิบเลเซอร์อะแต่แกนกลางเนี่ยผมไม่รู้นะปล่อยเลเซอร์ได้เปล่าฮะผมไม่รู้ว่าเป็นแกนกลางของใครน่าจะเป็นแกนกลางของ Titan ที วี Man นะ นั่นแหละ ให้ Speakerman ผมไม่รู้ว่าเขาให้ Speakerman เนี่ยได้ได้รับบาดเจ็บหนักไหมเพราะต้องช่วยพี่ใหญ่เนี่ยถ้าพี่ใหญ่ไม่รอดเนี่ยพี่ใหญ่คงแตก นั่นแหละฮะ ทั้งตอนคือมีเพียงเท่านี้เลย แม่ครั้งนี้คือมีเพียงเท่านี้แหละฮะไว้เจอกันใหม่นะคะ